ปลดล็อกเฟสหนึ่งไม่มีสนามมวย
ธรรมดา สนามมวยไม่ได้หรอก
ปลดล็อกเฟสสอง ไม่มีสนามมวย ปลดล็อกเฟสสาม ก็ไม่มีสนามมวย ปลดล็อกเฟสสี่ แม่งก็ยังไม่มีสนามมวย ปลดล็อกเฟสห้า
สนามมวย
มันต้องซ้อม ต้องซ้อม ซ้อมอีก ซ้อมอีก ซ้อม ซ้อมอีก แล้วก็ซ้อมอีก
แต่ แม่งต่อยมวยห้ามพกวงในถามจริงเหอะ จะต่อยยังไงวะไม่ให้กูห่างสองเมตรแม่งเลยล่ะทำไมให้กูส่งหมัดบลูทูธไปยังไง
เพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เดือดร้อน